เคยได้ยินไหมอะเรื่องของคนอื่นง่ายเสมอ แต่พอเป็นเรื่องของตนเองทำไมยากจัง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่คนเราจะรักกันจะเลิกกันจะตกลงปรงใจกันจะอยู่ต่อจะไปไปกลับกลับเป็นเรื่องของเขาโค้ชต้องวางตรงนี้ไว้ให้ได้ก่อน
อืม
แล้วที่สำคัญมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วต่อให้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่โค้ช ไม่ได้มาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนคนอื่น เนาะเป็นใครก็ได้เป็นเพื่อน เป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่ อิสระการตัดสินใจต้องเป็นของเขาคนนั้น แล้วรู้อะไรไหมคะ ต่อให้เราหวังดีกับเขามากแค่ไหน ทั้งที่รู้ว่าถ้าเขาแยกกันไปแล้ว อีกคนจะต้องไม่เจ็บปวด อีกคนหนึ่งจะต้องแบบมีชีวิตที่ดี แต่เราจะไปยุ่งไปแทรกแซงหนักไม่ได้ ความเจ็บปวดความทนได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่บางสิ่งบางทีโค้ชอยากฝากไว้กับคนนั้นในแต่ละเคสเนาะ เคสเราด้วย คือ บางทีเราไม่ควรจะสูญเสียเวลา เพื่อแลกกับความเจ็บปวดของตนเอง บางคนบอกว่าที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะโค้ชขา เพราะหนูรักเขาเพราะพี่รักเขาจังเลย ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นมีสองอย่างที่โค้ชจะให้ทำ ถ้ารักเขาเลิกกับเขาไม่ได้ ต้องอยู่กับเขาอย่างเข้าใจ ต้องอยู่กับเขาชนิดที่ว่ารู้แล้วว่าเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ เขาไม่ได้เคยเปลี่ยน แล้วก็ความหวังที่เรามีกับเขาว่าเขาจะเปลี่ยนเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ตรงนั้นเราต้องตัดทิ้งนะ เราต้องอยู่แบบเข้าใจว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เราก็จะเป็นสุขอยู่กับเขา แล้วเราอยากอยู่กับเขา เราไม่อยากเลิกกับเขา เราต้องอยู่อย่างเป็นสุขอะ อยู่อย่างสุขสงบหรือว่าทุกข์น้อยลง ไปหาวิธีมาว่าไปเข้าใจกับเขายังไง เข้าใจทุกด้าน ใช้ความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่โค้ชสอน แล้วมันทำให้ใจเราอะดีขึ้น โอเคเลย กับอย่างที่สอง ถ้าทนไม่ไหวแล้ว คิดว่าตัวเองต้องเปลี่ยนที่ยืน อีกมุมเหมือนกันที่โค้ชเคยให้เนาะ แล้วรู้ว่าตัวเองอะไปมีค่าในจุดที่ควรอยู่ดีกว่า เพราะคนทุกคนนะคะ มีที่ที่เหมาะสมกับตนเอง แล้วก็เรามีคนของเรา มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาไม่ดี เขานิสัยแย่ หรือว่าเรานิสัยแย่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น จริงๆแล้วอ่ะ บางครั้งมันอาจจะมีเวลาที่เหมาะสมของแต่ละช่วงเวลา แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราโง่ ทุกคนชอบมาบอกว่า เป็นเพราะพี่โง่ไหมหนูโง่หรือเปล่าคะโค้ช ไม่ได้โง่ค่ะ คนทุกคนเคยตัดสินใจเลือกทุกอย่างตามปัญญา ตามความเหมาะสม ตามความดีงาม ณ ช่วงเวลานั้น และสิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยคือการเปลี่ยนแปลงและความไม่เหมือนเดิม ยังติดอยู่ หรือขอเวลาตัดสินใจเลือกเขาทำได้หมดเลย แปลว่า เฮ้ย เธอโง่ หรือเธออะไร ไม่มีใครโง่ ไม่มีใครฉลาด ไปกว่าในเรื่องของความรู้สึกเพียงแต่ว่าณเวลาที่เราตัดสินใจเมื่อเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงแล้วเราทุกข์มากขึ้น มีเรื่องราวมากขึ้นเราเสียน้ำตามากขึ้นเรามีปากเสียงมากขึ้นเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นเพราะว่าตอนนั้นอะเราใช้ความรู้สึกอะมากกว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้อารมณ์ถูกไหมคะ อารมณ์แบบ เรารู้สึกรักเรารู้สึกผูกพันเราห่างกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราบวกกับใช้สติปัญญาไปด้วยที่โค้ชก็จะบอกกับทุกคนสม่ำเสมอให้ไปเวทเอาไปชั่งเอาว่าตรงไหนมันดีกว่ากันเราอาจจะตัดสินใจอีกแบบ แต่ถ้าคือโค้ชรู้นะว่า หลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะมีไทม์ไลน์ให้กับตัวเอง เนาะว่าเรากำหนดระยะเวลามาว่าอาจจะขอดูว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นภายใน6เดือนปีหนึ่งหรือ2ปี หรือขออยู่ตรงเนี้ยในสถานการณ์ที่ อาจจะหลอกตัวเองไปวันๆโค้ชขอใช้คำนี้เนาะแต่มันระหว่างนั้นเราก็เยียวยาตัวเองด้วยให้ตัวเองแข็งแรงด้วยให้ตัวเองแบบ ใช่ไหม เป็นนะแบบนั้นคือห่างออกจากกันไปได้เองค่อยๆเองจะไม่เจ็บเองทุกคนจะรู้ว่าตัวเองรับความเจ็บปวดแล้วก็รับความจริงได้แค่ไหนแค่นั้นเองแต่เพียงแค่หนึ่งเราต้องเป็นคนเคารพตัวเองเมื่อเราตั้งไทม์ไลน์ไว้แล้วกำหนดระยะเวลาไว้แล้วและเราก็ฝึกตนเองไปด้วยฝึกการที่ไม่มีกันหรือฝึกแยกหรือฝึกอะไรก็ได้พวกนี้เราไปใช้ได้หมดเลยพอวันนั้นมาถึงเรามาดูว่าการตัดสินใจของเราที่จะทำยังไงกับเรื่องนี้ มันเป็นยังไงแล้วมันก็จะดีขึ้น โดยที่ตอนนั้นนะคะเราจะใช้เหตุผล จะมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นมากกว่าที่เราจะใช้อารมณ์ แล้วก็ความผูกพันความเคยชินเพราะว่าจริงๆแล้วพอมาลิสต์ดูอะ เราก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมหรอก จริงๆนะ แล้วหลายๆอย่างที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะที่เราทนได้อะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรารักจริงๆรักทุกอย่างที่เป็นเขาแต่พอไปไปมาในที่สุดความรักเรามันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะแล้วเราก็ต้องเอาตัวเองออกมาก่อนเนี่ยโค้ชบอกว่าให้รักอย่างไร้เงื่อนไขนะพอเรารักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขแล้วเราเห็นแล้วว่าเขายังไงเขาก็เป็นแบบนี้ เราไม่ได้เกลียดกันนะบางทีเราแยกทางกันเราไม่ได้บางทีเราอาจจะยังรู้สึกดีแต่เราไม่ได้มีความคาดหวังให้ความสัมพันธ์ของเรามันดี แบบที่เราเคยหวังแล้วอะ มันก็เลยออกง่าย มันก็เลยแยกง่าย ดังนั้นเราก็เหมือนกัน มันอาจจะอยู่ในกระบวนการนี้อยู่ถ้าบางอย่างมันมีเวลา แล้วมันเร่งไม่ได้ ตัวเราเป็นคนเข้าใจดีที่สุด